นักภาวนาต้องเป็นนักสังเกต ฝึกสังเกต หมายความว่าในระหว่างการภาวนาจะมีบางช่วงที่ค่อนข้างจะสงบ หมายถึงว่าไม่ค่อยมีนิวรณ์มารบกวน ถึงจะชั่วระยะเวลาสั้นๆ ให้เราสังเกตและเราจำไว้ ต่อเมื่อสติสมบูรณ์แล้ว ความสุขมาเองโดยไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหน จิตก็พร้อมที่จะมีความสุข เพียงแต่ว่าเราต้องปล่อยวางสิ่งที่เป็นอุปสรรค หรือสิ่งที่คิดว่าควบคุมจิตใจ ทำให้ธรรมชาติของจิตถูกบิดเบือนไป เมื่อจิตเผลอไปให้เรากำหนด ให้เราหมายมั่นว่า อันนั้นมันคืออะไร ตัวนั้นมันเกิดอย่างไร มันจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ มันจะได้ป้องกันต่อไป พระพุทธองค์ตรัสว่าความสุขมีหลายอย่าง นอกจากความสุขสามัญแล้ว ทุกคนไม่ว่านักบวชหรือผู้ครองเรือนควรหาความสุขที่เกิดจากคุณงามความดี และความสุขอันประเสริฐที่เกิดจากการเป็นอิสระจากกิเลส จะได้มากน้อยแค่ไหนก็ไม่ต้องกังวล เพียงแค่ความพยายามที่จะสร้างความสุขประเภทนี้ ก็ทำให้ชีวิตมีคุณภาพอย่างน่าภาคภูมิใจแล้ว การเจริญมรณานุสติ มีอานิสงส์มาก ถ้าเราตระหนักชัดในความไม่แน่นอนของชีวิตนี้แล้ว ไม่มีทางที่เราจะไปทะเลาะกับใคร หรือจะไปอิจฉาใคร หรือเบียดเบียนใครเพราะอะไร เพราะเวลาไม่พอ วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของชีวิตเราหรือของเขา เราจึงควรใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ รักษาใจให้เป็นบุญ ชีวิตเรามีค่า เพราะมีเวลาจำกัด ยิ่งสำนึกในความไม่เที่ยงของชีวิต ก็ยิ่งสำนึกในค่าของมัน ผลก็คือความระมัดระวังในสิ่งที่เราทำ และถ้อยคำที่เราพูด เพื่อให้มันเหมาะสมกับชีวิตอันมีค่ายิ่ง มงคลสูตรข้อหนึ่ง การไม่คบคนพาลเป็นมงคลอันสูงสุด ตามนัยยะทางพุทธธรรม คนพาลคือคนที่มีอุปนิสัย คิด พูด ทำในสิ่งที่ส่งผลเสียต่อสวัสดิภาพและความสุขในระยะยาวของตนและบุคคลรอบข้าง คนพาลอาจจบปริญญาจากมหาวิทยาลัย อาจร่ำรวยหรือประสบความสำเร็จในชีวิตบางด้าน แต่เป็นพิษภัยต่อตนเองและผู้อื่น แน่นอนว่าเรามีข้อจำกัดในการเลือกคนที่จะเข้าใกล้ โดยเฉพาะในชีวิตการงาน เราก็ควรพยายามหลีกเลี่ยงคนพาล ตามที่อรรถกคาถาอาจารย์อธิบายขยายความว่า ไม่เดินตามหรือส่งเสริม เมื่อคบคนพาล เราอาจหลงลืมคุณค่าที่พึงยึดถือได้ไม่ยาก เราอาจถึงกับลืมตัว ลืมตน และกลายเป็นคนพาลไปกับเขา หรืออย่างน้อยที่สุด เราก็เสี่ยงที่จะเป็นเหมือนใบไม้ที่ใช้ห่อปลาร้า คือเราจะพลอยซึมซับกลิ่นเหม็น และเป็นที่รังเกียจของผู้ที่มีความเห็นถูกต้องอยู่ในโลกนี้ต้องมีโลกธรรม โลกธรรมก็ไม่ค่อยจะยุติธรรมกับเราหรอก มันยุติธรรมกับโลก บางครั้งทำความดีไม่มีใครชม ไม่มีใครสรรเสริญเลย บางทีทำความดี กลับไม่ใช่เพียงแค่ว่าไม่มีใครชม กลับนินทาก็มี วิพากษ์วิจารณ์ก็มี บางทีทำอะไรไม่ดี กลับมีคนชมก็มี ไม่มีใครนินทาเลยก็มี โลกธรรมมันเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นเราไม่ได้หวังอะไรมากกับคนอื่น แต่หวังจากกฎแห่งกรรม พระพุทธเจ้าท่านสอน ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว อันนี้มีแน่นอน เราก็เชื่อในความดี เชื่อพลังความดี เชื่อในพลังความชั่ว เราจะได้ระมัดระวังชีวิตของเราให้มันงดงาม ให้มันดี ให้มันสะอาดสะอ้าน ทานไม่ได้อยู่ที่ว่าสิ่งที่ให้เป็นของแพง ราคาเป็นร้อย เป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสน ราคาไม่เป็นประมาณ ข้อสำคัญคือเราให้ด้วยความตั้งใจว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้รับ และเพื่อขัดเกลาความยึดมั่นถือมั่นในใจให้เป็นอิสระจากความตระหนี่เพิ่มมากขึ้น คนส่วนใหญ่เห็นว่าการรับทำได้ง่าย บางทีก็คิดว่าเป็นสิทธิ์อันพึงได้ คิดว่าตัวเองสมควรได้รับสิ่งดีๆทั้งหลายทั้งปวงเข้ามาในชีวิต บางทีก็แทบไม่เคยคิดถึงสิ่งที่ได้รับจนกระทั่งขาดมันไป แล้วก็โมโหโกรธา บางคนกลัวจะขาดแคลนเลยคว้าทุกอย่างที่จะคว้าได้ในยามที่มีโอกาส เพราะคิดว่าใครจะรู้อนาคตได้ว่าจะเป็นอย่างไร ผู้รับหลายคนเห็นว่าการให้ทำได้ยาก เขานึกสงสัย ใครจะยอมทำแบบนั้น ใครจะยอมเสียเปรียบ ทว่ามีบางคนเช่นกัน ที่การให้ทำได้ง่าย คนเหล่านี้มีสุขกับการแบ่งปัน พอใจในความรู้สึกที่ได้จากการช่วยให้ชีวิตผู้อื่นดีขึ้น แม้ในเรื่องเล็กน้อยที่สุด คนเหล่านี้คือบุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นขวัญของแผ่นดิน อาจจะมีคนแบบนี้ไม่มาก แต่หากปราศจากบุคคลเช่นนี้ โลกคงจะกลายเป็นที่อันแล้งไร้ชวนหดหู่กว่านี้มาก แต่บางคนที่เป็นผู้ให้อาจเห็นว่าการรับทำได้ยาก เพราะไม่ใช่ฐานะที่ตนคิดว่าควรจะเป็น บางทีก็คิดไปถึงขั้นว่าตนไม่ควรค่าที่จะได้รับ ในทางพุทธธรรม นักปราชญ์ย่อมรู้ว่าเวลาใดควรให้ เวลาใดควรรับ และควรให้อย่างไร รับอย่างไร พึงให้ในสิ่งที่เหมาะสมโดยพ้นจากความคาดหวัง พึงรับด้วยความเคารพ อ่อนน้อมและซาบซึ้ง รู้จักรับในยามให้ รู้จักให้ในยามรับ